ไปไสน้อ ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่ง อู้นี่มาและค่ะมาและนี่นี่ปลาทับทิมเฮานี่มาและ โอ้พากันหิวโหยเนาะ พ่อกับแม่บ่มา พู้นอยู่ทางพู้น อยู่ทางคลองไส้ไก่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หัวลายๆ <laughs> พอก่อนเนาะ อันนี้จั่งค่อยฉีดยามแลงก่อนกลับ เฮาย่างไปเอาอันอีกรอบขอถ่ายค่ะแล้วก็ ย่างไปเอาถุงกับห่อข้าว สับให้ปลาเนาะค่ะ ลดต้นทุน <laughs> ให้ปลาเพิ่นจิกกิน อันนี้ สับต้นกล้วยเด้อค่ะให้ปลา สับแล้วก็ หว่านไป เดี๋ยวสิตัดออกก่อนเนาะ นี่เพราะว่ามันยากเฮ็ดยาก สับออกเนาะ นี่นะคะเราก็สับคือบักหุ่งนี่ล่ะ เพราะเราบ่ต้อง พิธีหลาย เอาแบบง่ายๆตามสะดวกเรานี่ล่ะ นี่ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ เฮ็ดให้มัน ลดค่าใช้จ่ายลดต้นทุนเราเนาะ นี่ค่ะ